ตอนนี้พ่อเพิ่นกำลังยามเบ็ดเพียกเนาะค่ะ เพียกหลังแรกเนาะค่ะ หลังแรกสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ โอ้ ปลากระเบน พ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
กระเบน โอ้โห
เอาน้ำมา เอาน้ำมา เอาด่างมา เอาด่าง
โอ้ ปลาฝาไล
เอาขึ้นมาได้บัด ไปเจอได้บัด
โอ้ย ว่าแม่นกระสอบ
เอาตัดดิ
มาพี้เลย ปล่อยก็ปล่อยบ่ได้
ปล่อยก็ปล่อยบ่ได้
เอาใส่อันนี้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว มีปัญญาอยู่
มัดไว้ก่อน นึกว่าถุงขยะ ตอนฟูขึ้นมาค่ะ หากบ่แม่น
ขยะว่าซั่น
มาแล้วค่ะ ปลาฝาไลโตบักใหญ่เนาะค่ะ อีพ่อกะเกือบดึงขึ้นมาบ่ได้เนาะค่ะ โตใหญ่เติบเนาะค่ะ เมือบ้านพุ้นแล้วเนาะค่ะ จั่งสิไปชั่งเบิ่งเนาะค่ะ ว่าได้จักกิโลเนาะค่ะ ไล่มันอันนะบ่ค่ะ
ต้องห่วงผิด
ปลาฝาไลตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรเนาะค่ะ เมือบ้านพุ้นเนาะค่ะ จั่งสิไปชั่งกิโลเบิ่งเนาะค่ะ และจั่งสิมาอัปเดตน้ำหนักของปลาฝาไลตัวนี้เนาะค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งเรือไปยามเบ็ดเพียกหลังที่สองเนาะค่ะ หลังที่สองสิหมานหรือบ่หมานกะมารอลุ้นไปนำกันเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยเนาะค่ะ งามๆเลย วิวสดใสเนาะค่ะ เห็นแล้วกะสบายหูสบายตาเนาะค่ะ แสงพระอาทิตย์กำลังส่องเนาะค่ะ ส่องแสงยามเช้าเนาะค่ะ บรรยากาศลำน้ำโขงบ้านเฮาเนาะค่ะ